สวัสดีครับกับผมนายณัฐนนท์สะดงศรีครับมาจากมหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับผมเมื่อนี้สิมาประกวดหมอลำนะครับส่วนสิเป็นจังใดก็ขอเชิญรับชมรับฟังได้แล้วครับ ลามาบัดนี้แม่เอ๋ยแม่ ลานำบทก่อนบนมาเว้าเอาข้อมูลในท้องถิ่น เรื่องประวัติเมืองกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำนอแห่งนี้มีมา ได้จากที่ใด และจากข้อมูลบันทึกไว้ได้เปิดอ่านเห็นกับตา ได้หูจากความเป็นมา เปิดตำรา บนของเรื่อง ล่าเมืองน้ำดำบุคคลใดมาสร้างในว่างทางตั้งก่อ เจ้าปูสวมพระมิตรเด้อคุณพ่อคือผู้ปกผู้เขาให้เฮาไหว ละเลือคุณ พี่น้องเอ๋ย บัดนี้โตโนผู้ข้าสิได้ว่าความเป็นไป เจ้าปัวสมพระมิตรอดีตมาแต่เวียงจันทน์ตั้งแต่เดิมเด้อข้าวพุน ละสมัยตอนบุญสารขึ้นข้องเวียงจันทน์นั่นเป็นใหญ่ ผู้ขัดขืนถือขับไล่ตัดใจแบ่งเขตคำสงครามแย่งแบ่งแผ่นดิน ละปูสมพระมิตรเสียทรัพย์สินนอทวกชินความเขตถิ่นเมืองอาศัย ย้อนพิใจกับบุญสารจังห่างเหินเด้อเมือง บาน ละหมอลำขอเศร้าก่อนลงไว้ประวัติเฮายังมีต่อ ขอนำเรียนคุณพ่อ ขอนำเรียนคุณแม่ ไว้แค่เพียงสำนี้โอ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 ้ย มีงานหนาเออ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  จัง คอยฟัง เออ มีงานหนา จังคอยฟัง นอแฟนนอโอ้โอ้โอ้ยโอ้ยนา โอ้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 ยโอ้ โอ้โอ้ย ลันนา เอาเตยมวนมวนมาแค้นเอ่ย โอ้ยนะท่านผู้ฟังจังว่านั่นท่านผู้ฟังเบิดแต่ลำทั้งสัน ลำทั้งสันไปหันลงยาวเจ้าทั้งลองลองคงเฮาได้ลองแล้วไปลำเตยเขาใส่กันจังว่ากันลำเตยเอาจังว่าการลำเตยเอาลำไปไหลมอแค้นสิจมไปไหลคนฟังสีดาเฮามาเตยพม่ามาจากเขาแม่นใส่กันเอาฟังพี่ฟังเอาฟังฟังน้องฟังเอาเสียงดังเริ่มมาอีกคนเอาเจ้าละฟังเถิดนาเอาเจ้าละฟังเถิดนาไอ้หนุ่มบ้านนาหัวอกละลมหัวรักไม่สมใจปองไม่สมใจปองหากเจ้าอีหลีอหลอสิหนีจากพ่อหนีตามได้ไหมส่องส่องแล้วย่องเข้าไป ส่องส่องแล้วย่องเข้าไปสิให้ผู้ใดพระบาตัวตื่นตัวเดียวตัวปืนน้ำตาได้ยิน ไม่ไว้ให้มาเป็น ไว้ไว้ละให้เจ้ามาแม่ไว้ไว้ให้เจ้ามาแม่ละผ้าถุงไปนุ่งผ้าสิน ผ้าถุงละไปนุ่งผ้าสินไปกินกล้วยแม่นในหวานสะดอกวันนาแฟนฟังนี่นาลันนาแฟนฟังนี่นา ห้างตาติงบาติงบัมห้างตาติงบาติงบัมมาเอาหมอลำไปนอนสอนไปเอาหมอลำไปนอนสอน
สวดสวดครับ